ได้เงิน 100 200
โอ้
เมือบ้าน
ใส่อันได้ซ้ำนี่ก็พอได้เห็นรอยยิ้ม ยิ้มสู่พี่น้องเบิ่งแหน่
โอ้ ยิ้มอยู่
ยิ้มแล้วบ่เนี่ย
พี่น้องเอ้ย
ยิ้มแล้วบ่เนี่ย
อย่ามาหากินหาอยาก จะมันยาก จะมัน เขาก็เมืออยู่เจ้า เขาว่า โอ้ เขาถ่ายคลิปไปเห็นเจ้านาน โอ้
เขาบอกว่าจังซี่ อันถ่ายพ่อใหญ่ก็ถ่ายให้มันเห็นรอยยิ้มแล้วแน่ว่าซั่น ยิ้มก็น่า
ยิ้มก็น่า เฮ็ดปากจู อ้าว ไผมักกับโคมแม่ลูก ลูกตัวแม่ โอ้ คักแฮง ซื้อสองได้สามครับ ประกันท้องให้เลย ตรวจท้องเรียบร้อย เอาเบอร์โทรอีกครั้งให้ 097
923
923
6213 ครับ
62
13
13
ครับ
ฟังบ่ผิดตัวนี้พี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวเมีย แฮงจังบาดนี้ ลูกตัวแม่ ฮ้องราคาไว้ 19,000 บาทนี่ครับ ฟังบ่ผิดครับพี่น้อง แม่ลูก ลูกตัวเมีย 19,000 บาทครับ ลูกแม่อย่างดีนะครับ ถ่ายแม่ถ่ายลูก ลูกแม่อย่างดีเด้อพี่น้อง 19,000 ความสูงแม่ก็ประมาณ 120 ครับผม แนะนำตัวจักหน่อย
สวัสดีค่ะ น้องโมจิจ้ะ
ห่วย แม่นบ่
แม่นค่ะ
ชื่อคือเป็นตาแซ่บจังครับ <laughs> น้องโมจิครับ
ค่ะ
ปาด นำไปเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ มาอุดหนุนได้เด้อค่ะ
อุดเทิงอุดเทิงหนุนเด้อ
มาเลี้ยงเบียร์ก็ได้
เลี้ยงเบียร์ก็ได้ ไป บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย คักแฮง แม่พันธุ์เลือดร้อย
กระโดนเลือดร้อย
สายย่อได้ไอ้
กระโดนเลือดร้อย
ว่าเป็นควายแคม่อนคือกันเนี่ย
โอ้
สายย่อครับ สายย่อ
โทรมาสายจะบักกอกให้ไปเห็ดบางเดียวนี่
76 เส้น
76 เส้น
แม่น
บ่เหลืองหรอก
ถึงบ่
50
จักบาท จักบาท
50 เส้น 50 เส้น
ประมาณ 50 เส้น ฮ้องไว้จักบาทนี่
ฮ้องไว้ 6,500 ครับ
6,500 บาท
นี่ว่าที่นี่ตลับเมตร
นี่ครับตัวนี้ <laughs> ตลับเมตรก็มี เอ้า ฮ้องไว้ 6,500 บาท ไผมักแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมครับ
สายย่อ สายย่อ
สายย่อเลือดร้อย
ส่งได้ 25 โล
<laughs> ส่งฟรีได้ 25 โลซั่นวะ
ส่งหลายบาทบ่ได้ ค่าน้ำมันกินเบิด
ค่าน้ำมันกินเบิดนี่ครับ นี่ 6,500 บาท แม่พันธุ์ เบอร์โทรเฮาเด้ เบอร์ใด
เบอร์โทร 063 ครับ
063
360
360
4866
4866
บีดอาร์ พิบูลครับผม
บีดอาร์ พิบูล นี่ครับ นี่
ติดต่อได้ 24 ชั่วโมง
โอ้ แม่ฮ้างแม่หม้ายโทรมา
โทรมาได้เลยครับ แฮงไว
แฮงไว
ครับผม ขอบคุณ
เอา มันหมานครับ
ซื้องัวก็ได้
นี่ โอเคครับ นี่ แม่พันธุ์เลือดร้อย เอาไผกำลังตามหาครับ โคมแม่ลูก แม่ลูก โอ้ แม่โบตัวนี้ เปิดไว้แล้วแน่น้อง เท่าไหร่นะ 45 ลูกตัวแม่ โอ้ แม่ลูก ลูกตัวเมีย 45,000 บาท แม่ผสมไหมหรอบ่
5,200
ยั่งเนาะพร้อมสมได้ลูกเล็กโตแล้วครับนี่
แรกครับ
ลูกแรกเลยบ่นี่
ครับ
แต่ว่าแม่โบดครับ เบิ่งการทรงลูกของเพิ่นลูกแดงจึงคืงเลยนะครับ อันนี้โครงสร้างแม่140 40 45ได้เนาะ40บวกครึ่ง45ครับแม่นี่นี่ครับเป็นแม่โบดหน้าตาเพิ่นนี่ครับแม่วูวามีละนี่ครับนมดีบ่มีตำหนิหยัง
ครับ ประกันตำหนิครับ
ได้แยกแม่แยกลูกบ่หรือยังบ่แยก
แยกอยู่ครับ
ลูกจักเดือนล่ะ
ลูก4 เดือนครับ
ลูก4 เดือนโอ้ยังน้อยอยู่นี่ครับคันแยกลูกหลายไหนแม่หลายไหน
ลูกก็สะแพงกูแม่เนี่ย
<laughs> แม่หลายไหนเอาแม่ก่อน
แม่23ครับ
แม่23,000ลูกก็สิ22,000สิบ่หรือ23,000เหมือนกัน
หลายกูแม่ครับ
หลายก็แม่จักหน่อยว่าซั่นว่าคันแยกมันเอาอยู่โคมนี่45ห้องไว้เอาเพื่อมีผู้มักสนใจ ประกันตำนี้ให้ ลูกงามแห้งครับคุณลูกบื้อเรื่องน้ำล่างดีนี่ครับบ่มีตำหนิหยังเอาเบอร์โทรไว้น้อง
063
063
449
449
3500
35
00
00อำเภอใดครับ
พิบูลครับ
พิบูลนะครับชื่อว่าน้องหยังนะ
เอ็ดครับ
เอสแม่นวะ
ครับ
อ้าวน้องเอสครับผมนี่ละไผมากกระโทรมาผู้สาวผู้หยังกระโทรมา <laughs> เอามันมาน้องนี่ครับ แม่สาว ฟังบ่ผิดตัวนี้พี่น้อง <laughs> แม่ลูกลูกตัวเมีย แห้งจังบานี่ลูกตัวแม่ห้องราคาไว้19,000 บาทนะครับฟังบ่ผิดครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวเมีย19,000 บาทครับ ลูกแม่ย่างดีนะครับถ่ายแม่ถ่ายลูก ลูกแม่ย่างดีเด้อพี่น้อง19,000ความสูงแม่กับประมาณ120ครับผม ถูกที่สุดในตลาดในสนามก็ได้นะครับนี่ลูกแม่โอ้นี่ครับ ดูดนมกันจุดๆเลย แดงดีครับ แม่ลูก ลูกแรกเลยป่ะตัวนี้
แม่นลูกเลย
โอ้อ้าวเพื่อมีผู้มักสนใจครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกตัวแรก19,000 บาท
ไปให้จักบาท ให้30,000
อืม
ขายก็200ขาด200 โอ้
ฮะ โคมนี่ขาด
200
โคมนี่ขาดกัน200อ๋อเพิ่นกำลังตามหาไปเลี้ยงกำลังต่อ ขาดกัน200ที่ครับ
แม่น
ตอนนี้เพิ่นให้30,000
แม่น
อยากอีกแค่200
แม่น
โอ้ยตื้มทำไม
ซื้อมา 30,000เนาะ
<laughs> ตื้มให้เพิ่นแหน่จัก200-300
ค่าน้ำมันมาเนาะ
ค่าน้ำมันบ่ได้จ้อยบ่ โอ้แม่เมื่อโค้งเกียม แม่เราอยาก30,000พอดีอ้ายเราว่าขอค่าน้ำมันเอ้ยค่ามาในแจ็ค200ว่าซั่น
เอาสิซื้อผมบ่32,000ส่งฮอดหมองนี่
เออเอา ส่งฟรีพร้อมไปเลย
32,000ส่งฮอดหมองนี่
ส่งหอดมองไปเลย
โขงเจียมกับโขงเจียม
100 กว่าโลบ่
100 กว่าโล พอไปเที่ยวดูอยู่หรอก100 กว่าอยู่
เอาเบอร์โทรไว้อ้ายเฮาตัว 19,000 19,000เฮาเอาเบอร์โทรไว้ก่อน
แมน ไปกลับมันเกือบ200ฮะ
เบอร์โทรเฮาตัว19,000
062ครับ
062
190
190
8698
8698
ครับผม
เหลือตัว19,000ตัวนี้อาจสิ
อาจจะปิว
เรียบร้อยเพราะว่ามันแค่ต่างกัน100 200 <laughs> เอาคุยกันต่อครับตอนนี้นี่ครับใกล้แล้วละใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
ปาดนี่ครับแดงแดง หนาหนาตันตันนี่ครับ ประกันท้อง
ประกันท้อง ใบหลอดนี่ครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ท้อง4 เดือนกว่าครับ
ท้อง4 เดือนกว่า
ครับท้อง
ผสมพอได้ไหมเนาะ
เป็นปอเช่ครับ
ปอเช่ โอ้นี่ครับ ปอเช่ครับตัวนี้ที่เด็ดเลย ท้องจักเดือนแล้วครับตัวนี้ ผสมปอเช่ไว้
ปอเช่ไว้
10 พค นั่นบ่ฟันผสม10 พคก็เดือน5เดือน6เดือน7
แม่นครับ 4 เดือนครับ
4 เดือนบ่
แม่นครับ
ถึงอยู่บ่
พฤษภามิถุนากรกฎา
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
สิงหา ครับ4 เดือน
เข้า 4แล้ว
เอา4ครับวันที่10
เอา
4 เดือน
เข้า4 เดือนแล้ว
ครับ
ประกันท้องให้
ประกันท้องให้ครับ
เปิดราคาไว้
42,000ครับ
42,000 บาทนะครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตามนี้ให้ทุกอย่างนี่ครับขาแข็ง
ประกันท้องครับตัวท้องแล้วครับตัวนี้
ประกันทองครับเพราะว่าตัวทองมาเรียบร้อยแล้ว สูง140
สูง138ครับยืนพื้นครับยืนพื้นครับ
38โอ้ย ยืนพื้นไว้
ยืนพื้นครับแต่ว่ามัน140 140บวกอีก
ครับผมเอา138บวกถึง140ครับแม่นี่ลูกยักษ์ตัวแล้วครับ
ยืนพื้นนะครับยืนพื้นลูกสองห้าครับ
ลูกสองค่าทองหน้าตาดี
ครับ เชื่องครับ
ครับขาแข็งเกือบเล็บดี
ครับ
มมีตำหนิหยัง
โอ้พี่ตำนี้ครับ
นะครับเบื้องลำตัวดัน
แม่นครับประกันให้เบิด
เรียบเต็มที่งัวตัว 70,000 กว่าครับ60,000กว่า
แดงดีแห้ง โอ้ใหญ่แห้งเนาะ
ครับ
มาเบื้องท่านี่ใหญ่แห้งใจเย็นได้ดีเลย
เชื่องครับจับได้ไปได้นุ่มดีนุ่มงามครับประกันตำนี้
ครับเบื้องเครื่อง ขุนเครื่องดำจึ้งเครื่อง
ครับ
ครับ พ่วงหางช่วงท้าย
เงาหางสวยครับ
พ่วงหางดี
เดี๋ยวให้เพิ่นเบ่งนิดหน่อย
อ้าว <laughs>
เพิ่นเบ่งซะก่อน
นี่ครับ
เอาของเสียเอากัน
เอาของเสียเอาก็ <laughs> ขี่แตกยังไง
เงาหางดีครับเงาหาง
เงาหางใหญ่ดีครับหางแง่ โอ้ห้องไว้40,000
42,000ครับ
42,000
ส่งฟรี100 โลคือเก่าครับมาตรฐาน
โอ้คือสูงครับแต่ ลงมารวมนี่140กว่าครับ
ครับยืนเพื่อนไหนครับบ่รุด 140 ครับ
อุ้ยนี่ครับ
หัว
นี่ครับ140บวกครับตัวนี้หน้าตาดี
ครับกิ้งดีสีดีครับ
ขิงดีสีแดง
ครับ
เอาประกันทอง4 เดือน
ครับตรวจท้องเรียบร้อย
พอเช่
ครับ
เอาเบอร์โทรไว้ครับ
064
064
343
343
6985
6985
ครับผมพิกัดเราเสือโก้ครับ
ประกันทอง
ประกันท้อง
ประกันตำหนิ
ทุกอย่าง
โอ้สุดยอดเลย
เอาจนสบายใจเลยครับ
เอาที่สบายใจเลย
ประกันดุ๊บไม่พร้อม
<laughs> มีบริการซื้อขึ้นอีก
ประกันซื้อขึ้นครับ
ออกลูกมาซื้อขึ้นรถ
ครับผม
เอามันครับผม
ครับผม
เป็นแต่เลี้ยงครับแม่ใหญ่ๆแน่นี่นี่ครับ
ยังไง
ปกตินี่รักหกคนแล้วนี่
แม่นครับตะกี้เป็นงัวรักหกครับ
งัวรักหกคนครับตัวนี้เหลือสี่ครับ
งัวบ้านๆงัวบ้านๆครับแม่นครับ
ใหญ่แห้งครับโครงสร้าง หนังหนาดี บรรยากาศเงียบเหงาหาวนอนครับมื้อนี้นี่ครับมีแต่นายห้อย คนเลี้ยงบ่ค่อยมี มาครับมื้อนี้นี่ครับผมนี่นั่งเหงานอนอยู่ แต่ละคน นี่ครับโดยเฉพาะ พ่อใหญ่มีนะครับนี่ บ่ได้ขายแล้ววะมื้อนี้ มีแต่งัวห่างแล้ววะ เอามาอีกแล้วครับ แม่สาวน้อย เอาดมหอดหมวกกันเลยเอาดมหัวกัน <laughs> แม่สาวน้อยสวยๆเบิ่งสีสันเพิ่น เป็นแต่เอาไปเลี้ยงราคาหลายไหนไอ้
เปิดไว้25,000ครับ
ฟังบ่ผิดตัวนี้ช่วงนี้ยังนาเลี้ยงอยู่ครับ25,000 บาท เบิ่งสีสันเพิ่น อุ้ยแดงแห้ง ขาแข็งเกือบเรียบ ห้องราคาไป25,000 บาท เป็นราคาห้องไว้ครับต่อรองได้อีกนี่ครับหลังเปรตเปียดเลย นี่หน้าตาเพิ่น25,000ครับสีใหญ่เป็นหน้าลายอยู่ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งลำตัวบัดด้านนี้ครับนี่ครับ พูดครับแดงแห้ง ลำเงาๆยืนดีพร้อมนี่ครับการยืนสง่าราศี
ยืนเขาประกวดได้เลย
ยืนเขาประกวดได้เลยว่านี่หน้าตา เครื่องดำ
เครื่องดำดำสวย
เครื่องดำดำเงาหางแง่หางไง ใจเย็นนี่ล่ะตามคิวตามคิว <laughs> ไปเดินก่อนตามคิวอีละ นี่ครับเบื้องถ่ายเบื้องดากเพื่อนให้นี่ครับผมนี่ เครื่องดำดี ต้นโตดีบ่มีตำหนิหยัง
บ่มีครับยกได้ใบได้
จับได้บายได้นะครับคุณ โอ้ พ่วงหางดีหน้าตาดี สีแดงดีเอาเบอร์โทรไว้ไอ้
062
062
740
740
4489
4489
ห้อยวุฒการครับผม
หอยวุฒการนะครับผมนี่ ให้มารุ่นสาวๆอ้อๆครับที่เด็ดเลย เอา25,000ครับตั้งไว้ นี่ครับที่เด็ดอีกคู่หนึ่งครับเป็นโคมแม่ลูก
โทรมาย่ำไหนมีแต่ผมขายไทยย่ำไหน
145มีคนโทรมาหาหลายอยู่บ่ครับ
หลายอยู่ครับ
หลายอยู่
แต่ทายเที่ยวก่อนเที่ยวนี้สีร่องเบิ่งเขาสีโทรมาบ่
แต่ว่ารอบนี้สิเอางัวไปก่อนว่าซั่นว่าบ่ขายบ่เฝ้าขายว่าซั่นว่า คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
52,000ครับ
52,000แม่ลูก ลูกตัวแม่ แม่นบ่โอ้ลูกแม่อีหลี ปาดลูกจักเดือนแล้วนี่เดือนแล้วบ่
ลูกนี่ละมีใบอยู่ครับ
ประมาณเดือนหนึงนี่บ่ครับ
ประมาณนี้แหละ
นี่ครับหน้าตาโอ้หน้าทึกดีขนาดเลย
เค68
ลูกสาว KF68 นี่ครับนี่ใช้ดีตัวนี้
ใจดี
ได้เดือนหนึงนี่ละประมาณนี้ละ เครื่องดำดีพ่วงหางดี ครับพ่วงหางแม่ เฟรมใหญ่ครับ145ได้ครับแม่เพิ่นลูกยักษ์ตัวแล้วครับนี่
ลูกสองตัวครับ
ลูกที่สองครับตัวนี้นี่ครับหน้าตา ห้องไว้ 52,000ลูกแม่เด้อครับบ่ต้องไปรุ่นยาก
52,000ครับ
แม่โครงสร้างสูงใหญ่
เบิ่งตัวจริงก็ได้อยู่
ลูกที่สองนะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงน้ำอีกก็ได้เพิ่นว่านี่ครับหน้าตาลูกสาวเพิ่น
อยู่บ้านก็ได้
ไปเบิ่งตัวจริงอีกอยู่บ้านก็ได้นะครับผมนี่ล่ำตัว เต้านมงามดี มือเรื่องน้ำลางขาแข้งเกือบเรียบ
ว่าดีบ่มีตำหนิหรอกครับประกัน
งัวดีบ่มีตำหนิหยังประกันให้เลย เอา เล็กหน่อยกำลังเชื่องกำลังหยอกๆนี่ครับ
มันอยู่แล้วบัด ตะกี้มันเลาะพะโล
<laughs> ตะกี้มันเลาะ ไปเลาะเมื่อยกับมาหาแม่บ่
ครับ
นี่เอาเบอร์โทรไปไอ้
097
097
923
923
6213ครับ
6213
ครับผม
อำเภอ
การพืชผลครับ
ตะการพืชผลนะครับ ใครต้องการชมตัวจริงก็โทรมาก่อนไปเบิ้งได้มาชมได้ ซื้อออนไลน์ก็ได้ประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
ครับผม
นี่ครับที่เด็ดเลยอ้าว52,000 บาท อุ้ยนี่ครับเบิ้งนุ่มแม่เพิ่น คักคัก ขาแข็งเกือบเรียบดีประกันตำหนิทุกอย่างนะครับผมเอามันมันครับผม
ครับผม
เอา
ก็ต้องเอาใบก็ได้หรอกซุปเปอร์แมน
อีกโคมหนึ่งครับ แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
ตัวนี้ซื้อสองได้สามเดียว
ที่สองที่สามครับประกันทองให้
ประกันทองให้เลย
แมนทองบักซุปเปอร์แมนครับ
ในทองนี่ซุปเปอร์แมน
ไปฟัง
ประมาณ7 เดือนครับ
6-7 เดือนแล้วครับตรวจทองให้เรียบร้อย
โอ้สุดยอดเลยตัวนี้ เอาอีกบ่โดนก็ได้กินน้องครับซื้อสองได้สามเปิดราคาไว้
47,000ครับผม
47,000ครับซื้อสองได้สามเลยนี่ ถือตัวละสองกว่า 47,000 บาทนะครับ ไผโทรก่อนได้ก่อนครับแบบนี้นี่ครับซื้อสองได้สามในทอง6 เดือนประกันทองให้ซุปเปอร์แมน โค้งสร้าง140ได้ครับตัวนี้ นี่ครับมาเอาไผมัก รุ่นพิเศษครับ ซื้อสองได้สาม ประกันท้อง6 เดือนซุปเปอร์แมนนะครับพ่วงหางช่วงท้าย เป็นไตเลี้ยงอีกคู่หนึ่งครับ ลูกตัวแม่คือกัน
ตัวแม่ครับตัวแม่
โอ้
47,000
ไม่ต้องไปรุ่นยากเลยครับ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ ในท้องอีกอาจจะเป็นตัวแม่อีกก็ได้
คิดว่า
<laughs> คิดว่า นี่ครับเป็นลูกซุปเปอร์แมนครับในท้อง ลูกที่สองในท้องไว้
ครับที่สอง
โอ้ยังสดๆอยู่ครับนี่
สดอยู่
เอา ยังสาวหน่อยยังไม่ได้สนตะไคร้เลยนะครับผมนี่ใจเย็นนี่ไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันที่ของกันกับแม่นี่ บักรูปล่อเฮาทางนั้น เดินหนามีอะไรเดินหนามา เอาไผ่มักกับโคมแม่ลูก ลูกตัวแม่ โอ้ขาแข้งซื้อสองได้สามครับประกันทองให้เลยตรวจทองเรียบร้อย เอาเบอร์โทรอีกครั้งให้
97
097
923
923
6213ครับ 13
6213
ครับ
พิกัดบ้านหยังนะครับ
อำเภอตะการบ้านน้ำค่ำครับ
บ้านน้ำคำอำเภอตะการนะครับไผมักแม่ลูกครับซื้อ2ได้3
คิดว่าสิมีคนโทรมาอีก
โทรมาหาอ้ายเล่าด่วน มันสิบ่ท่านผู้อื่นมาหยังดอก <laughs> คันแนวนี้เป็นแต่เลี้ยงแห้งครับเพราะว่าเฮาสืบไปแล้วนี่ไปทากินแต่น้องเลย ลูกกับลูกแม่ยืนโจโคให้แล้ว
3 เดือนกว่าก็เห็นลูก
ในทองอีก นี่พอดีใกล้เกี่ยวเขาหน่อยเนาะ นี่ละเอามันมันครับผม นี่ละแม่ลูกซื้อ2ได้3เบิ่งแต่ด่าก้อนกับพ่อว่าสันว่าไง <laughs> เอาตัวสายมือก้อนพ่อหลายไหน
23ครับ
23,000ตัวใหญ่ละพ่อ
32ต้องสม
23,000สลับดอกกันเลยครับ32,000กลับให้เรียบร้อยว่าต้องซื้อซ้ำ <laughs> 23,000กับ32,000ตัวนี้สูง135ครับตัวนี้140บวกครับตัวนี้140บวก เครื่องดำๆพ่วงหางดี นะครับสองสาว ขวามือนี่พร้อมสม ซ้ายมือนี่แม่สาวน้อยใกล้แล้วละนี่ครับเบิ้งลำโตบนี่ นี่ครับลำโตดี เบิ้งขาแข็งเกือบเรียบหน้าตา ดี เป็นไงล่ะ นี่สองสาวครับ ใบหูดำคลิปหูดำนี่ครับผมนี่ มีให้เลือกสองสาว มมีตำหนิหยังนะพ่อเนาะ
บ่มีขึ้นเที่ยนึงแล้วแม่
ตัวนั้นคืนแล้วเทื่อนึงพร้อมสมเลย
เขาบอกเขาว่ามันขึ้นบานกระสมเอา
ครับผมนี่ละมักพ่อได้ก็จัดเอา มักโตสมโตมาเทียมสมเทียมนี่ครับเอาเบอร์โทรไปก่อนพ่อ
080
080
653
653
5865
5865
พ่อใหญ่พรพลพนา
ครับผมเอาที่เด็ดเลยเอาใครมักกระโทรมาครับพี่น้อง นี่ละเบิ้งรอบที่ทางให้อีกเทื่อนึงนี่ครับ ไม่มีตำหนิอะไรประกันตำหนิพ่อละวานนะครับผมนี่ครับผม ตัวนี้พร้อมสมคืนแล้วเทื่อนึงเจ้าของเก่าเขาบอกมา พร้อมสมเลยนะครับเรื่องลำโต 23,000กับ 32,000เป็นราคาตั้งไว้ นะครับนี่หน้าตา แก้วเลย มือนี้ย่อมแล้วสันแป้นเอิดเติดเลย
ยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้ บ่คือวันอาทิตย์
บ่แม่นแปลนขายแต่แปลนบ่ได้ขายบ่ให้มา
แปนบ่ได้ขายแปนบ่มีคนมาว่าสันว่ามือนี้ โอ้เหลืออีกตัวครับมือนี้ตัวไหนที่เด็ดเฮานี่บ่ เอาเบิ่งว่าสาวงามๆอีกครับ ที่เด็ดอีกแม่หนึง โอ้สีสันแดงดี เปิดราคาไว้
24,500
ฟังบ่ผิดตัวนี้ 24,500 ห้องไว้ห้องไว้ ต่อรองได้อีกนะครับตามงบเลยนะครับใครต้องการช่วงนี้ก็ยังน่าซื้อเลี้ยงอยู่ครับ ราคาก็ยังถือว่าจับต้องได้จับใบได้นะครับ ต่อรองได้อีกนะครับ ห้องซื้อๆได้นี่24,000นี่บ่แม่นขายได้นี่ บ่ต่อนี่เครียดได้บ่ขายให้ นี่ครับ 24,000 บาทนี่ครับท้ายสูง130นี่แหละประมาณนี้ นี่ครับต้นโตหน้าตาขาแข็งเกือบเรียบ นี่โอ้สดดี สดจากไร่ ตัวที่หนึ่ง
แม่บด
ตัวนั้นครับ ตัวที่สองตัวนี้นี่ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้23ครับ รุ่นสูสีกันเลย พ่วงหางช่วงท้ายเครื่องดำดำ23ครับแม่นี่ ยกคู่นี่47ขั้นยกคู่ นี่ครับขาแข็งเกือบเรียบบื้อเรื่องน้ำลาง เพลงไหนล่ะง่วงนอนบ่ ตัวดำเอ้ยตัวนี้แม่นบ่ ตัวของเพิ่นบ่ ของเพิ่นเนาะของนี่มีสองตัว เอาเบอร์โทรไปครับ
093ครับ
093
539
539
4506ครับ
4506
ครับตะการครับ
ตะการพืชผลเฮา แม่แดงแม่โบด
2324
2324ครับ ม้วนดำๆเดิมๆนี่ของเพิ่นบ่
นะของเพิ่น
นี่ครับทางดำนี่ของเพิ่น 19,000แม่เดียว
แม่
แยกลูกมาบ่หรือไดหรือสาว
ขาว
อ้าวแม่สาว แม่เดียวแม่สาวครับตัวนี้ห้องราคาไป19,000โอ้ หน้าตาเนื้อหนัง 19,000 บาท เครื่องดำดำพ่วงหางดี
พร้อมผสมง่วยนี่ขึ้นแล้ว
พร้อมผสมเลยว่าสันว่านะครับผมนี่ หน้าตาอ้าวไผมาครับรุ่นนี้ครับ130นี่นะความสูงอะไรสูสี 19,000 บาทนะครับ พร้อมผสมเครื่องดำดี คืนแล้ว
ขึ้นแล้ว
โมมีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิประกันเลย
โอ้ประกันให้เลย
กันให้เลย
พร้อมสมเลย โอ้เอานี่ละเพื่อมีผู้มักสนใจครับแม่นี่ แดงๆนี่ละเงาหางใหญ่ดี นะครับ คืนแล้ว 19,000 บาทเบอร์โทรไปครับ
084
084
123
123
6901
6901
ครับ
อำเภอไหนครับ
ตาลสุม
ตาลสุมนี่แหละครับรูปล้อนี่แหละ เอามันหมานครับ รูปล้อเฮา
บ่มีหม่องไปสวงหรอกตัวนั้นนับ
เอาเบิ่งบักเถิกน้ำแน่
คำร้อย จะเว่ากันคำร้อยต่อไป
รายได้พ่อ
หอยว่าอยากได้น้ำเพิ่น 7,000นี่
7,000ซื้อนี่บ่
แม่น
อ๋ออยาก
ว่ามันอยากมองเพิ่นเอาเงินโลด
ห่วย มองเอาเงินโลด
แม่ให้เพิ่น
<laughs> มองเอาเงินโลดวะดิ ว้าวสายปันพูดว่าผิดหวังครับ <laughs> สายขุนสายขุน
เอาอีกจักร้อยหนึ่งนี่ไป
อีกจักร้อยหนึ่งว่าสัน
อีก 200ไปเอาสุดท้ายไปนั่นว่าน้ำใจเจ้าไป
เอา 7,000 ครับตัวนี้ เอา
น้ำใจเจ้าหัวจิตใจทอไปบ่ 700ให้ละไป
700 800
900ให้เราเป็นหยัง
เออให้นั่นนะเงินเจ้าจกมาใส่ตี้ให้ก็ได้
เออคอยจะโจ๊กใส่เราไม่ป่า
เออ
แม่รถช้า
เอาซอย 100ว่าสัน
หมอยมันหก
โอ้ สิได้ขายน้ำหมอยมันนั่นนะ
<laughs> โอ้อยากดิพ่อ นี่ครับยังไม่ได้สนตะไคร้เลย เอา นี่ละจบการขายแล้วละ ค่าซ้ำนี่นะครับผมนี่
ถ่ายก็ถ่ายตัวหมอย
หลาย
ตัวที่ซื้อซะบ่
ซื้อเพิ่นแล้ว
เอาเริ่มจาก
จากตัวนี้บ่
เริ่มจากตัวที่เด็ดนี่แหละ
12,500
<laughs> อ้าวไผต้องการครับ
แม่งัวได้นี่
แม่งัว
ยาวว่าแม่นรถไฟ
12,500
แม่น
โอ้
ถามว่าต่อส่งฮอดบ้าน
ถ้าว่าต่อส่งฮอดบ้าน พูดหน้าตา <laughs> ขี้บ่ท่าน้ำบ่อาบ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
แต่ว่าแยกลูกออก
แยกลูกออกไป สูงกับ130นี่นะครับตัวนี้
ฮะ
โอ้ เอาลักมาแม่ว่าสันลักลัก
รถไฟ
ย่าว่าเป็นรถไฟว่าสันว่าห้องไว้12,000 บาทครับ แม่นี่ แยกลูกไส้ไปบอกด้วยลูกแม่บุนี่ครับตัวนี้ เป็นแยกไปแล้วนะครับผม นี่ แม่เรากำลังไปเอากกลักมาอยู่ครับ
เฮือนหลังหนึ่งเอาอันนั้นก็เฮ็ดให้ที่เบิด
<laughs>
บักเล็กน้อยบักเล็กน้อยมานี่
เทิกน้อยนี่บ่แม่
แม่น
เอาเท่าไรแม่บัดนี้
พอพันนี่บ่
พอพันเลือดก้อยนี่ละ
8,500
ห้องไว้เอา
ห้องไว้
ห้องไว้85ครับ
แม่นหมอยหลายคือกันจุด แดงแล้วว่า
<laughs> คือลุงแม็กว่าสันว่า
ลุงแม็ก
พูดเหี่ยวไปนั่นไปไหนเลย
ผมอยากได้แต่หมอยมัน
<laughs> เอาห้องไว้8,500
แม่น
ตัวขาวแล้วแม่บัดนี้เอาย่างเบิ่งตัวขาวกัน
แม่เล่เด้นั่น
แม่เล่ เดินหน้าไปบักละ
เดินหน้าไป
เอาไผมัก
แม่เล่ก็มีแม่พันธุ์
แม่เล่ แม่พันธุ์
7,500 บาท
7,500 บาทนะครับ แม่พันธุ์แม่เล่ เล่ร่อนครับ เล่น้อย 7,500 สูงกับประมาณเมตรหนึงนี่ละ
เมตรหนึ่ง
นี่หน้าตา
หน้าตาสดใสเข้าสีแดงงาม
เข้าสีแดงงามเป็นหยัง เอา7,500เนี่ยตื่นไว้อีก
ต่อได้อีก
ต่อรองได้อีก
แม่ลูกบาทนี่ 45,000
บาทนี้ แม่ลูก ลูกแม่ย่างดี
ลูกแม่ย่างดี
45,000 บาท
แม่มันนั่นลูกบักซีได้มันได้นี่
แม่เป็นลูกซี่ไล่
จ้า
<laughs> นี่
086
086
245
245
5775
5775
ตะการค่ะ
ตะการพืชผล
งัวน้อยยังเพียบอยู่คอกราคาไต่หมื่นเลือดร้อย
งัวเลือดร้อย ไต่หมื่น
ไต่หมื่นมี
หลายตัวที่แม่
นี่อยู่บ้าน10 กว่าตัว
โอ้ เอาใครสนใจ
โทรมาได้ค่ะ
สายเลือดร้อยโทรมา ตามเบอร์
ค่ะ ตามเบอร์ขอบคุณค่ะ
ครับผม โอ้นี่ครับ ตัวจริงราคาถือกมาแล้วนี่ครับ แม่ตัวนี้ แม่สาวอยู่บ่ครับ แม่สาวหัวโล้นโล้นๆนี่ครับ เครื่องดำดำๆเปิดราคาไว้ 20,000กับอีก500อ้าวไผมักรุ่น หัวโลนๆ 20,000กับอีก500เปิดราคาผ่านบ่หลายนี่ครับหัวโลนอย่างดีท้ายสูง130บวกนะครับผมนี่ เบิ่งลำโตลำคิงเพิ่น อ้าว น้ำล้างห้างเพิงขนาดเลย นี่หน้าตา แค่ไหนอีกล่ะ มันพอเมื่อพอหยังเรา <laughs> มาแต่เศร้ากันได้นี่นี่หน้าตาเพิ่น อุ้ยคักคัก ประกันตำนี้ให้ โมไม่ตำนี้หยัง เครื่องดำดีพ่วงหางดีนี่ครับเอาเบอร์โทรไปพ่อ
084
084
029
029
1327
1327สว่างวีระวงศ์
แม่น
นี่ล่ะ <laughs> หมอมานปานไหนบ่พ่อมื้อนี้
บ่มันบ่มีงัวเป็นตะซื้อ
แล้วล่ะละว่าติ
เอองัวบ่เข้าสเปก
บ่เข้าสเปกเลยมื้อนี้
เอองัวบ่เข้าสเปกมัน
เบาบางแห้ง
เออว่าบางหลายงวด
นี่เด้ม่วนนี่เด้
ยังจะ
ฮะ
เออเดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวเสียเมื่อเดี๋ยว สามสี่ตัวเอาเมื่อ
เสียวเมื่อยอยู่บ่ดิเอาครับผม
บ่ได้กินน้องมื้อนี้ตกลมตกวง
ใช้ลม
ดมซ้อนมื้อนี้มันหมด ได้เงิน100 200
โอ้
เมื่อบาท
ใช้อันได้ซ้ำนี่ก็พอได้เห็นรอยยิ้มยิ้มสู้พี่น้องเบิ่งแน่
โอ้เยี่ยมโย
ยิ้มแล้วบ่เนี่ย
เอ้ย
ยิ้มแล้วบ่เนี่ย
อย่ามาหากินหาอยากจะเป็นยากจะมันเขาก็เมื่ออยู่เจ้าเขาว่าโอ้เขาถ่ายคลิปไปเห็นเจ้า นาน โอ้
เขาบอกว่าจังซี่ อันทายพ่อใหญ่กับทายให้มันเห็นรอยยิ้มแล้วแน่ว่าสั่นยิ้มก็น่า
ยิ้มก่อนนะ
เฟซปากจู
เฟซปาก